กินคือเรือนี่ ลำใหญ่ๆนี่โอ้เนื้อเน้นๆ ข้าวปุ้นเน้นๆ อืม บ่มีผักชีนะพี่น้อง เริ่มเสือผักชีมา โอ้ย คำนี้ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อ เอฟ ซี ทุกคน สวัสดีครับมื้อนี้พ้อกับบ่าวศรีเคยพี่น้องอู้ ได้ปลาเผาตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง มีแจ่วมี มีข้าวปุ้น มีผัก มีสลัด มีกะหล่ำกะ ฝากหน่อยพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวศรีนะครับก็ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องที่คอยเติมแรงใจให้บ่าวศรีอยู่ตลอดมา ก็บ่มีหยังมาต่อฝากมาตอนพี่น้องดอกมีแต่แนวกินแซ่บๆอะ มากินแซ่บๆให้พี่น้องเบิ่ง มาพี่น้องมาได้ปลาเผาตัวบักใหญ่เลย ไปตลาดเขาก็มาพี่น้องโอ้จะกินหยัง เนื้อขาวจันพานเลยพี่น้องเนื้อขาวจนพูนเลยโอ้ เมนูปลาเผาพี่น้อง โอ้อันนี้มันลองบ่ได้ปานใดพี่น้องบ่สุกปานใดคือ เลื่อนบ่แฮมนี่โอ้ ถ้าปลาสดๆมันสีเนื้อขาวๆขาวจนพูนเลยพี่น้อง นี่ ปลาถั่ว อืม ซิมเกลือก่อนอืม คำแรกแหกมัน คำแรกต้องคำใหญ่ๆเลยพี่น้องคำแรกอืม นี่ โอ้ กินเมี่ยงปลาเผาพี่น้อง นี่นึกว่าเรือพี่น้องอืมเดี๋ยวซิมแก้วกัน อืม แซ่บครับแจ่วบักถั่วตัดพี่น้อง อืม อืม โอ้หอมครับ หอมบักถั่วตัดดีพี่น้อง เนื้อปลาหวานด้วย อืมคักขนาด เนาะ เอาลำใหญ่เลยพี่น้องนี่เฮ็ดกินคือเรือนี่ ลำใหญ่ๆนี่โอ้เนื้อเน้นๆ อืม ข้าวปุ้นเน้นๆ อืม อืม บ่มีผักชีนะพี่น้อง เรื่องซื้อผักชีมา นี่ โอ้ย คำนี้ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อ เอฟ ซี ทุกคน อืม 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 โอ้คัก เอาลาปลาเรือพี่น้อง คักเลย โอ้บ่ได้กินโดนเลยแซ่บเลยพี่น้อง โอ้กับบรรยากาศฝนตก <coughs> พายุเข้าพี่น้องฝนตก น้ำสิท่วมแล้ว <coughs> ฝนมาฝนตกสองสามมื้อต่อกัน อืม พี่น้องอยากให้บ่าวศรีเฮ็ดเมนูหยังก็คอมเมนต์มาเลยเด้อพี่น้อง คอมเมนต์กันมาเลย เมนูเฮ็ดได้เมนูใดเฮ็ดได้เร็วก็สิเฮ็ดให้ก่อนพี่น้อง อืม อืม ปลาเพิ่นสดดีครับพี่น้อง อันนี้บ่าวศรีซื้อมาโตละร้อยห้าสิบพี่น้อง พี่น้องว่าแพงหรือว่าว่ามันพอดีกินพี่น้อง บ่าวศรีก็ว่ามันก็พอดีพอพอก็พอกินนะพี่น้อง ปลาบ่ถือบ่แพง พอดีกิน ซื้อตัวใหญ่หลายมันก็กินบ่เบิดเนาะพี่น้อง ซื้อตัวน้อยหลายก็บ่อิ่ม ก็เอาพอดี มันมีหาร้อยห้าสิบกับร้อยเจ็ดสิบพี่น้องบ่าวศรีเลยเอาร้อยห้าสิบมา ตัวใหญ่มาให้พี่น้องเบิ่ง เอฟ ซี บ่าวศรีอยู่ทางไหนแน่เนาะพี่น้องเนาะ อืม ปลาเผาแต่ละหม่องนี่สิบ่คือกันเด้อพี่น้อง สูตรไผสูตรมัน ส่วนมากปลาเผาสิแซ่บบ่แซ่บมันสิอยู่กับน้ำจิ้มพี่น้อง น้ำจิ้มแซ่บนี่คือสุดยอด ถ้าน้ำจิ้มบ่แซ่บก็บ่แซ่บ <coughs> ก็บ่แซ่บไปเลยเด้อพี่น้องน้ำจิ้มบ่แซ่บ บางร้านเขาจะมีน้ำจิ้ม สามรส มีน้ำจิ้มหวาน มีน้ำจิ้มถั่วดิน แล้วแต่คนมัก แต่ว่าถ้าแม่บ่าวศรีตำแจ่วให้กินนี่เนาะ แซ่บเด้อพี่น้อง มันสิเป็นแจ่วแจ่วถั่วตัด บนถั่วตัดถั่วดินก็ได้พี่น้อง เอาใส่ใส่ไข่นำพี่น้อง ใส่ไข่เหลืองไหมบ่ใส่ไข่ขาวเด้ เฮ็ดคือจั่งแปะซะนี่พี่น้อง โอ้โหแนวนั้นแฮ่งแซ่บ คักเลยพี่น้อง แต่บ่ได้กินโดนแล้ว แม่กับยายเฮ็ดให้กินแต่ก่อน ใส่บักพริกป่นเข้าไป โอ้ กินกับปลานี่พี่น้อง คัก คักอีหลี นี่ อืม อืม เนื้อขาวพาม อืม อืมก็ไปเห็นตอนดึกก็สิหิวข้าวจักหน่อยเด้อพี่น้อง เห็นตอนดึกๆ สามสี่ทุ่มก็ว่ากันไป หิวข้าวเลยพี่น้องถ้าพี่น้องเห็น แต่มีคนบอกบ่าวศรีว่าบ่าวศรีกินมันจะแซ่บ กินคำใหญ่ อยู่บ้านนี่บ่พี่น้องมีแต่คนว่า จะมากินข้าวนำแล้วกินข้าวแซ่บ คนกินข้าวบ่แซ่บมากินข้าวนำก็กินข้าวแซ่บว่าซั่นว่า จักแม่นบ่แม่นดอกพี่น้อง บ่าวศรีกินหยังก็ว่าแซ่บบ่โลดแหล้ว แนวจักแนวกินแซ่บบ่แซ่บก็แซ่บเบิด อืม ว่าดินจระเข้บ่พี่น้องแบบนี้ กินหยังก็ได้ เคยไปกินก๋วยเตี๋ยว บางคนก็บอกว่าบ่แซ่บบ่แซ่บบ่าวศรีกินว่ามันแซ่บพู้นแหล้วพี่น้องถ้าปรุงปรุงแซ่บมันก็แซ่บแหล้วก๋วยเตี๋ยว มักหยังก็ใส่ไปเนาะพี่น้องเนาะ มักส้มก็ใส่ส้มมักหวานก็ใส่หวาน มักบ่เค็มบ่นัวก็ใส่น้ำปลาเข้าไป อืมโอ้หัวม่วหัวม่วนกันเนาะพี่น้องกินข้าวแลงซ้ำมากินข้าวแลงกันเด้อพี่น้องเนี่ยข้าวแลงบ่าวศรีอืมคือท้องมันเนื้อท้องมันสิแซ่บครับหม้องพุงมัน มันมันดีอืมถ้าไปเผากินเองนี่แซ่บอยู่พี่น้องอยู่นาอยู่นาอยู่ไร่อยู่นาเนาะเผาปลานิลแซ่บอย่างเลยแบบนั้นขึ้นมาจากซาแล้วเผาเลยแห้งหวานอืมโอ้พี่น้องมื้อนี้ก็สิคงสิแล้วแลงแล้วพี่น้องเอาท่าเด้อพี่น้องถ้าไผอยากกินก็ไปลองกินเบิ่งพี่น้องปลาเผาแซ่บทุกหม้องทุกบ่อนล่ะบ่ว่าแต่หม้องใดน้ำจิ้มแซ่บก็แซ่บน้ำจิ้มบ่แซ่บเราก็ตำน้ำจิ้มสามรสนี่ก็แซ่บคือกันพี่น้องก็ถ้าไผอยากให้เฮ็ดเมนูหยังก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคือเก่าเด้อพี่น้องก็เมนูใดเฮ็ดได้เร็วก็เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งก็ในบ่าวศรีคงสิขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ